เดี๋ยววันนี้เนาะจะมาติดตาม ผู้ที่เนาะทานสมุนไพรแล้วดีนะเป็นป่วยเป็นแผลติดเชื้อป่วยมาสามปีนะคะ ทีนี้อยากทราบว่าช่วงทานพอลีน่าสมุนไพรของเราเนี่ย อาการเป็นยังไงนะ ถึงดีขึ้นขนาดนี้กว่าจะดีขึ้นนะคะ มารู้จักเลยด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ ซื้อ
เออไอ้นายเฉลิมครับ คนยืน
ค่ะ
เป็นแผลติดเชื้อมันอยู่สามปีแล้วครับ
ค่ะ นี่นะคะแผลติดเชื้อจ้ะ จะเอานิดนึงค่ะ ตอนตอน
ตอนตอนกินที่แรกเนาะ
ช่วงที่แรกค่ะ เป็นยังไงบ้าง
กินที่แรกนั่น มันสิปวดกินยาเนี่ยปวดปวดจนนอนบ่ได้พุ่นนะครับ ปวดแห้งอีหลี แต่ก็ลดยาลงที่แรกน่ะกินเครื่องฟ้าพุ่นล่ะ
กินเครื่องฝาเนาะ
เออมันก็ปวดปวดแล้วก็ลดยาลง ลดลงมาจำนวนเหลือน้อยๆพุ่นแหละ
ค่ะ
อาการมันก็ไข้ลง
ได้ผสมน้ำปูนไหมคะตอนกิน
ผสมตลอด
ค่ะ
หลังจากหันก็เลยกิน คอยกินหลายขึ้นหลายขึ้นหลังจากมันเศร้าปวด
ค่ะ
แต่มันปวดมันปวดแห้งอย่างนี้ละ ตอนตอนตอนมันปวดที่แรกตอนกินที่แรก
มั่นใจปะคะว่าว่าพอลีนาจะซอยแผลได้ดีขึ้นขนาดนี้ ช่วงแรกๆอ่ะ
ก็ ที่แรกก็ คิดว่ามันมันมันต้องดีแหละเนาะมันบ่มีแนวสิร้อง มันใส่มาประตูแนวแหละเนาะ
อ่า สารพัดยางแล้วแต่
เออตามเบิงเบิงตาม ที่มาเปิดให้เบิงแล้วเนาะก็เลยบอกว่าป่ะหนาร่องแล้วว่ะ
ค่ะ
เพราะมันเบิดแนวสิร่องแล้ว
ค่ะ
มันเป็นมาเหิงแล้วก็เลยร่องมันก็เลยว่ามีอาการดีขึ้นนะก็เลยกินมาเรื่อยๆเลยก็ได้สามเดือนแล้วมันก็เลยแผลมันก็ขึ้นมาตอนนี้ละถือว่าดีแล้ว ดีหลายแล้ว
สามเดือน ดีหลายเนาะ ถือว่าสุดยอดเลย
เดี๋ยวนี้มันปวดมันก็เหลือน้อยอยู่แต่แต่ก็ปวดอยู่
แต่ก็ยังพอปวดอยู่
เออปวดอยู่แต่ยามันมันเหลือน้อยแล้ว
แต่แต่อาการของแผลนี่มันตื่นขึ้นมาหลายเนาะ
เอออาการของแผลมันก็ดีขึ้นหลาย
อืม
จากจากที่แรกมันเป็นแผลลึกไหมวะ
แต่ก่อนมัน เป็นแผลเลยทั้งบวมมันสองขางตัวนี้ก็ค
อืม
เอาขาบวม
บวมใหญ่ตัวนี้มันก็ลดหลายแล้ว
บวมใหญ่เลยอ่ะ แต่ตอนนี้คือนี่คือปกติแหละเนาะปูเนาะ
ลดลงหลายแล้ว
จ้ะถือว่าถือว่า
ใกล้ใกล้แล้วใกล้จะปกติแล้ว
ใกล้จะปกติแล้วนะคะ
อืม
สามเดือนกว่า
อืม
นะคะ จากจากเป็นมาสามปี
เพราะว่า
แผลถือว่ามันลึกเนาะแผลลึกได้สองเส้นได้นะปูเนาะ
อืม เออประมาณนั้น
มันลึกโบลงไปข้างในเลยตอนนี้ขึ้นมาเต็มแล้วนะคะ
เออครับ
นี่ถือว่าเต็มเนาะเนี่ยอ๋อเนี่ยอัน
เออ
อืม
นี้อยู่เนี่ยถือว่าเต็ม
ทั้งทั้งเปลือกทั้งกว้างพร้อมแล้วตอนนี้
อืม
ค่ะ
แผลมันก็กว้างแล้วเนี่ยก็เหลือนิดเดียวแล้ว
มันมั่นใจมั้ยบัดนี้
เออคือว่ามั่นใจแล้วว่า
มั่นใจ กับผลิตภัณฑ์โพลีนานี่เนาะ
แมนถือว่าดีแล้ว
อืม ครับหวัดดี
อีกแค่เดือนสองเดือนก็น่าจะเนาะ
เออมัน
อืม
ปกตินะปูเนาะ
มันขนาดนานาเสียหายแล้วประมาณ
ค่ะ
ครับอ๋อ
นี่แหละเดือนกว่าๆคิดว่า
สุดยอดเลยค่ะ
อืม
อยู่ประมาณนั้นที่เสียหาย
ครับ เอาถ้า
ยกโป้เลยวะเนี่ย
ถ้ามั่นใจเด้อถือโพลีนาเคดีผมเนี่ยนะเอออ่ะ
อ่าสุดยอด
มั่นใจเอายกโปยเลยเนี่ย
มั่นใจ อ่าโอเคโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ยกโป้เลยอ่ะ จ้าโอเคค่ะดีใจเห็นมันเต็มแบบนี้ดีใจจริงๆ อยากขอบคุณสำหรับข้อมูลอันนิดนึงบอกเลยค่ะว่านี่คือบ้าน
เออ ชุมชนศรีปทุมครับ
เทศบาลมุกดาหารเนาะ
ค่ะเทศบาลมุกดาหาร
จ้ะ โอเคจ้าจ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ